สวัสดีครับ ก็อยู่กับช่องสวนทดลองอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องวันฮาโลวีนนะครับ เนื่องจากวันนี้วันฮาโลวีนนะ ผมก็เลยจะมาอัดคลิปเกี่ยวกับวันฮาโลวีน อ่า ตอนนี้ก็เวลาประมาณ สี่ทุ่มยี่สิบเอ็ดนาทีนะครับ อ่า ก็ประวัติคร่าวๆก็คือผมจะมาเล่าประวัติวันฮาโลวีนแล้วก็จะเล่าเรื่องผีที่ ผมเชื่อว่าทุกคนคงอาจจะไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อนอย่างแน่นอน อ่า เพราะว่าอาจจะมีเค้าโครงจากเรื่องอื่นนิดๆหน่อยๆนะ อืม โอเค มาดูประวัติคร่าวๆของวันฮาโลวีนก่อนที่จะมาฟังเรื่องผี กันเลยดีกว่านะครับ ก็คือวันฮาโลวีนเนี่ยมันจะตรงกับวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาของทุกปีนะครับ แล้วก็นั่นแหละเป็นเทศกาลของฝรั่งนะ ซึ่งผมอยากจะให้มีที่ประเทศไทยมาก เพราะว่าผมอยากไปแบบแต่งตัวเป็นผี แล้วก็แบบไปขอขนมชาวบ้านชาวช่องกันนะ อืม ก็อย่างที่เรารู้กันครับ แต่งตัวเป็นผี ไปเคาะประตู แล้วก็พูดว่า trick or treat จะให้หลอกหรือให้แกล้ง มันก็อันเดียวกันไม่ใช่เหรอ หลอกหรือแกล้งเนี่ย เอาละ สรุปว่ามันจะได้ขนมออกมาแค่นั้นนะ <laughs> จะได้สาระก็ เอ้ย อยากรู้เรื่องเจาะลึกก็ ไปดูเพิ่มเติมได้นะครับ ก็นั่นแหละจบแล้ว หมดฮาโลวีน ก็จะเหมือนจะเป็นวันปล่อยผีด้วยนะ อืม นั่นแหละ ปล่อยผี แล้วก็ มีแจ็คโอเลนเทิร์น แจ็คโอเลนเทิร์นนี่ก็เป็นชาวไอริช มีหัวอะไรวะ หัวผักกาด อืม จริงแจ็คโอเลนเทิร์นที่เป็นหัวฟักทองเป็นหัวผักกาดนะ เออ แล้วนี่ผักกาดมันแพงนะสหรัฐก็เลย เออ เอาฟักทองแหละใหญ่ดี แล้วก็นั่น เอ๊ะ ครีเอทีฟไปอีก อืม ดีดีดี โอเคครับ มาเล่าเรื่องผีของผมดีกว่า พร้อมรับฟังหรือยัง นะครับ วันนี้ โอเค สาม สอง หนึ่ง แล้วนะ ก็ มีอยู่วันหนึ่งนะครับ ก็มี ครูผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งเป็นเด็กจบใหม่เลย อืม เพิ่งจบใหม่ๆเลย จากมหาลัยเพิ่งรับปริญญา เอ้ย ยังไม่ได้รับปริญญาเลย เออ พอจบปุ๊บ ก็รอสอบครูใช่ไหม อืม ทีนี้มันจะมีครูรัฐบาลกับครูเอกชนใช่ไหม ครูรัฐบาลเนี่ยมันก็จะเปิดสอบแบบปีละครั้ง อ่า ระหว่างที่เพิ่งจบมาเนี่ย มันก็ อ่านหนังสือรอเพื่อรอสอบนะ อืม กะจะไปแบบสอบครูรัฐบาลอะไรอย่างเงี้ย แต่พอผ่านไปผ่านมาเนี่ย มัน เอ่อ แม่เนี่ยก็บอกว่า เอ้ย ไม่ต้องรอหรอก อีกตั้ง เจ็ดแปด เดือน ก็ให้ลูกเนี่ย เห็นว่าโรงเรียนเอกชนเนี่ย ที่อยู่ชานเมืองเนี่ย เขาเปิดรับครู พละคนใหม่ อ่า ครูพละคนใหม่ ครูพละคนนี้นี่ก็ เอ่อ ครูคนนี้ก็ อืม นะ เชื่อแม่ เพราะว่าอีก สามสี่ เดือนกว่าโรงเรียนจะเปิด กว่ารัฐบาลจะเปิดสอบอีกใช่ไหม ก็ไปทำงานเนี่ย เงินเดือนก็อาจจะน้อยหน่อย แต่ก็ยังดีกว่าอยู่ไปเฉยๆ อะไรอย่างเงี้ย หาประสบการณ์ ทีนี้ก็ ระหว่างนั้นก็ ไปทำ ไปโรงเรียนเอกชนใช่ไหม ก็ไปสมัคร ก็มีปรากฏว่า ก็มีคนสมัครอยู่แค่สองคน อ่า ครูพละ ปรากฏว่า เขาก็โทรติดต่อมา บอกว่า เอ่อ ครูครับ ผมจะ ทางโรงเรียนเนี่ย มีมติว่าจะเอาคุณเข้าทำงานครับ เป็นครูพละคนใหม่ อ่า โรงเรียนเอกชนแห่งนี้ก็ โทรไปติดต่อใช่ไหม พอโทรไปติดต่อเสร็จ ก็นั่นแหละ ก็ได้มาเป็นครูอะไรไป สอนพละไป ทีนี้พอสอนพละมาเนี่ย มันครูเนี่ยเขาจะมีเวรกลางคืน อ่า นี่ครูคนนี้เนี่ย เขาก็ มาอยู่เวรกลางคืน อ่า ซึ่งรัฐบาลเนี่ย ครูเวรผู้ชายเนี่ย ซึ่งมีแต่ผู้ชายนะอยู่เวรกลางคืน เขาจะอยู่ถึงเช้าเลย อ่า แต่ว่าโรงเรียนเอกชนแห่งเนี้ย เป็นโรงเรียนที่แบบอยู่ชานเมืองนิดนึง ห่างจากบ้านของครูคนนี้ประมาณสิบห้าโล อ่า ทีนี้ครูคนนี้ก็ แล้วโรงเรียนเอกชนเนี่ย มันไม่เหมือนรัฐบาล อ่า โรงเรียนเอกชนอย่างเนี้ย จะให้กลับตั้งตอน ตอนสองทุ่มเลย ก็คืออยู่เวรตั้งแต่ห้าโมงถึงสองทุ่ม ก็จะได้กลับบ้านละ อ่า แต่ว่าโรงเรียนรัฐบาลถ้าได้ไปบรรจุรัฐบาลก็จะอยู่ถึงเช้าเลย แต่ว่าครูคนเนี้ย โรงเรียนเนี้ยให้อยู่ถึงแค่สองทุ่ม อ่า ทีนี้เพิ่งจบใหม่ใช่ไหม ก็ไม่ได้เอารถยนต์พ่อแม่มาใช้หรอก ก็เอามอเตอร์ไซค์ของตัวเองเนี่ยที่ใช้อยู่ประจำเนี่ย ขี่ไปกลับโรงเรียน อ่า พอถึงเวลาสองทุ่มเสร็จ อ่า ระหว่างนั้นก่อน ระหว่างนั้นก็เดินตรวจตาโรงเรียน อ่า ก็เอาไฟฉายไปส่อง มีขโมยขโจรขึ้นหรือเปล่า อ่า นี่ก็มีแมว เจอแมว อ่า แมวดำปรากฏตัวขึ้น อ่า ซึ่งก็ไม่ได้มีผลอะไรหรอก พอถึงเวลาสองทุ่ม อ่า ไอ้ครูคนเนี้ยก็ อ่ะ ได้เวลากลับบ้านละ ก็บอกภารโรงว่า เออ ภารโรง ผมกลับละ อ่า ก็ขี่มอไซค์ออกไป ภารโรงก็มีปิด ปิดประตู โรงเรียน อ่า ระหว่างที่ขี่ออกไปเนี่ย ระหว่างที่ขี่ออกไปใช่ไหม ก็ปรากฏว่าทางสิบห้าโลเนี่ย มันก็จะผ่านสถานที่ สำคัญ หลายจุด หนึ่งในนั้นก็คือ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ค่ายทหาร อ่า ซึ่งเป็นทหาร ค่ายทหารเนี่ย ค่ายใหญ่เลย แล้วถนนผ่านต้องขับผ่านเลียบถนนค่ายนี้ ซึ่งค่ายเนี่ยก็มีระยะทางแบบถนนค่ายใหญ่ใช่ไหม ประมาณห้าโลเลย เออ ปรากฏว่าระหว่างที่ขี่กลับบ้านเนี่ย ผ่านค่ายทหารตรงเนี้ย เลาะริมถนนไปเรื่อยๆ เลาะริมรั้วค่ายทหารไปเรื่อยๆ ก็เจอเด็กขี่จักรยาน อ่า เล่าก่อนว่าหน้าค่ายเนี่ยมันมี มันไม่มีไฟนะ เออ แล้วก็จะมี ทหารยาม ทหารยามเนี่ยจะยังยังยังยืนอยู่ สองสามคน อ่า ซึ่งระหว่างตรงไอ้ตรงป้อมยามเนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางใช่ไหม เออ แล้วไอ้ทางเนี่ย ทางที่เลียบค่ายทหารเนี่ยยาวสิบห้าโลเลย อ่ะ ก็คือซ้ายประมาณแบบห้าโล ห้าโล ซ้ายประมาณแบบห้าโลครึ่ง ขวาห้าโลครึ่ง แล้วป้อมยามอยู่ตรงกลาง ซึ่งก็จะมีแบบสหมั้ง ยืนเฝ้าอยู่ประมาณสองสามคน อ่า ทีนี้ก็ แต่ว่าระหว่างทางหน้าค่ายเนี่ย จะไม่มีไฟเลย จะมีไฟแค่ตรงแบบเนี่ยทางเข้าตรงป้อมยามนี่แหละ อ่า ทีนี้ระหว่างที่ครูพละคนนี้ขี่กลับบ้านใช่ไหม มันก็ต้องผ่านค่ายทหารตรงนี้แหละ เพราะว่าทางอื่นไม่ได้แล้ว มันอ้อม ทางนี้แหละใกล้สุด ทีนี้ก็ขี่ไปใช่ไหม ปรากฏว่า ก็เจอกับเด็กขี่จักรยานนะ หัวเกรียนมาเลย สะพายกระเป๋าด้วย น่าจะเป็นเด็กประถมแน่ดูแล้ว ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ด้านซ้ายมือใช่ไหม ก็แบบ อืม ตอนแรกก็ ก็ไม่ได้คิดอะไรหรอก พอเจอแล้วก็แบบ เออ ทำไมเด็กมันมาขี่จักรยานตอนสองทุ่ม เออ อันตรายแล้วแถมทางตรงนั้นมันไม่มีไฟ เออ ผ่านรอบแรก ก็แบบ เออ ก็ไม่เป็นไร แต่ก็รู้สึก อ่า เริ่มรู้สึกละ ว่ามันแปลกๆ ก็เด็กมาจากสะพานตรงนี้ อ่า ระหว่างขี่ขี่ไป ปรากฏเหมือนเจอเด็กขี่จักรยานเหมือนเดิมอีกละ เออ อีกคนนึง อ่า เจอ ก็แบบ อืม ลักษณะทำไมมันคล้ายๆเมื่อกี้เลย อันนี้ก็คิดในแง่ดีว่าอาจจะเป็นอีกคนนึงเพื่อนกันหรือเปล่า เออ ทีนี้ก็ผ่านจุด พอขี่มาเจอสองรอบ ผ่านจุด เอ่อ ตรงกลางป้อมยาม อ่า แสดงว่าเพิ่งผ่านมาครึ่งทางใช่ไหม เออ ผ่านมาครึ่งทางแล้ว นี่ก็เห็นแบบว่าเห็นสหออะไรยืนอยู่สองสามคนก็เออเหมือนเจอคนบ้างละ เออ แบบทางทางตอนนั้นคือไม่มีคนขี่สวนเลย ทีนี้ก็ขี่ต่อไปเลยจุดตรงกลางไปใช่ไหมปรากฏว่าเหมือนเจอเด็กคนนี้อีกแล้ว เออ แล้วก็โอ้เริ่มขนลุกละ ขนลุกละ สักพัก ก็หันไปมองกระจกหลัง ด้านซ้ายใช่ไหมเออ พอมองกระจกหลังนั่นแหละ ตอนแรกก็เหมือนเด็กเห็นเด็กเหมือนขี่จักรยานธรรมดาแล้วมันมืดใช่ไหมมันก็มองไม่เห็นหน้าเด็กหรอกมันก็เห็นมืดๆปรากฏว่าเด็กคนนั้นเหมือน เร่งความเร็ว แบบสุดกำลังเลยลักษณะเหมือน ปั่นเร่งความเร็วอ่ะเออเร่งความเร็วแบบ กระทันหันอ่ะจนแบบว่า เหมือนฟีลเหมือนจะแซงมอเตอร์ไซค์ พอเห็นดังนั้น ตอนแรกขี่ช้าๆอยู่ก็ ไอ้ครูพละคนนี้ก็ขี่เร็วเลยเนี่ยขี่หนี แล้วก็ ไม่กล้ากลับไปมองข้างหลังอีกเลย เพราะว่ากลัวจะเจอ บู้ออกมานะทุกคน <laughs> ก็ จนกระทั่งพ้นเขตค่ายทหารนะมันก็เริ่มมีหลอดไฟแล้ว เออพอพ้นค่ายทหารปุ๊บมันก็จะมีเซเว่นอยู่ที่หนึ่ง อืม ห่างจากค่ายทหารเนี่ยประมาณสองโลแค่นั้นแหละเออ ก็คือพ้นเขตทหารแล้วก็ขี่วนไป เจอไฟแล้วมันก็ขี่ต่ออีกสองโลก็เจอเซเว่นก็แวะเซเว่นเลย แล้วก็ตั้งสติ แล้วก็รีบโทรหาแฟน แล้วก็เล่าเรื่องนี้ให้กับแฟนฟัง เออพอแฟนฟังก็บอกว่าโอ้ยรีบกลับบ้านเลยแล้วกลับบ้านไปให้สวดมนต์ด้วยอ่าแฟนก็ไปสายมูนิดนึง พอกลับไปสวดมนต์เล่าให้แม่ฟังแม่ก็ ขนลุกขนพองเหมือนกันครับปรากฏว่าวันนั้นทุกคนก็กลับมานอนรวมกันที่กลางบ้าน อ่าไม่มีใครกล้านอนคนเดียว เออส่วนครูพละนั้นก็งอแงบอกว่าเออ มานอนด้วยกัน <laughs> นอนรวมกันไว้เออทุกคนก็มานอนร่วมกัน พอตื่นเช้ามาครูพละคนนี้ไปโรงเรียน ก็ขี่หน้าค่ายเหมือนเดิมแหละแต่เป็นตอนกลางวัน ก็ไม่มีอะไร ก็ ว่าทำงานปกติพอพักเที่ยงก็ไปถาม ไปถามคนอื่นๆว่าเออเนี่ยเจอเล่าเหตุการณ์นี้ให้ฟังเล่าเหตุการณ์เมื่อคืนให้ฟัง ปรากฏว่าคนภารโรงกับครูเก่าๆแก่ๆ ก็เล่าว่า เออเขาเรียกว่าอะไร มีทหารเมา กินเหล้าเมาอ่า แบบว่าฟีลแบบทหารคนนี้อกหัก จากคนรัก อ่า เนื่องจากแบบอาจจะแบบ ไปเข้าป่าเข้าดงนานๆอะไรเงี้ย อ่า ว่าโดนแฟนสาวเนี่ย ทิ้งไปมีคนอื่น อ่า ทีเนี้ย ก็กินเหล้าตั้งแต่หัววันเลย กินตั้งแต่เที่ยงบ่าย จนเย็น ทุ่มสองทุ่ม อ่า ก็เมาเลย เมาแอ แล้วก็ไปขับรถชนเด็ก ซึ่งเด็กคนนี้ก็เป็นเด็กที่แบบว่า แบบเหมือนไปเล่นบ้านเพื่อน แล้วบ้านก็อยู่แถวนั้น แล้วก็แบบว่ากำลังจะขี่กลับตอนประมาณทุ่มสองทุ่ม ก็โดนเนี่ยแหละทหารคนนี้แหละที่กินเหล้าแต่หัววันเนี่ย ที่อกหักจากสาวเนี่ยชนตาย เออ กลายเป็นคดีใหญ่โต ว่างั้นนะ ซึ่งไอ้ครูคนนี้ได้ยินนั้นก็ ต้องไปทำบุญละ อ่า ก็ไปทำบุญให้กับเด็กคนนั้น อืม ซึ่งก็ นั่นแหละ ไปทำบุญให้กับเด็กเพื่อให้เด็กได้กลับ ไปเกิดในภพภูมิที่ดี ครับ เรื่องนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ สำหรับ วันฮาโลวีนปีนี้นะครับ ก็ใครชอบเรื่องนี้ก็ฝาก กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วฮาโลวีนครั้งหน้าเนี่ยผมก็จะมาเล่าเรื่องผีๆแบบนี้ให้ฟังอีกนะครับ ฝากกดติดตามไปด้วยนะ อ่า แล้วซึ่งผมก็ไม่ได้เล่าทุกวันหรอก ก็เล่าเฉพาะวันฮาโลวีนนี่แหละ อืม ช่องผมก็ทำไปมั่วตัวนะ โอเคครับ ก็เรื่องนี้ก็ เป็นไง เป็นไง พอได้ไหม พอได้ไหม ก็คอมเมนต์มาหน่อยนะว่าเรื่องที่ผมเล่าเนี่ยมัน น่ากลัวหรือเปล่า หรือว่า เอ้ย แค่นี้จิ๊บจิ๊บ อะไรอย่างเงี้ย อืม โอเคครับ แล้วก็แค่นี้แหละ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ ฝากกดติดตามด้วยนะ เดี๋ยวลดลงไง